ให้มาแค่100ดอกนะคะ ท่านไม่ได้ให้มาเยอะท่าน ได้รับเหรียญปูแล้วนะคะโอเคค่ะ เมื่อวานนี้ใครอยู่ในกลุ่มมั้งคะในกลุ่ม1เจาะให้5225นะคะเมื่อวาน1เจาะให้ในกลุ่ม5225เมื่อวาน1เจาะให้ในกลุ่มนะคะน้อยนะคะ5225เอาคนแบบประมาณนี้แม่หนูเลิฟมากเลยนะคนแบบไม่เยอะนะคะคนประมาณนี้แบบคุยกันได้ทั่วถึงได้เห็นคอมเมนต์กันแบบทุกคนนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมีให้แบบ รัฐบาลไทยด้วยแล้วก็จะมีน้อยด้วยนะคะเดี๋ยวจะให้แคป
ประมาณ
เท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่
เอาเขียนมาเท่าไหร่นะพี่ เมื่อกี้นี้เท่าไหร่ 5 5 5 2ใช่ใช่5 5
กระเป๋า <coughs> ปู่นะคะเมื่อวานนี้นะคะมีหลุดมานะคะ50กว่าใบนะคะกระเป๋าปู่มีหลุดมา50กว่าใบนะคะสวัสดีพี่นงนภัสค่ะโอ้โห F ทุกอย่างจริงๆคุณนงนภัส F ทุกอย่างจริงๆอยากจะปักหมุดคุณนงนภัสมากนะคะ กระเป๋าปู่นะคะด้านในจะเป็นองค์ปู่ด้านในจะเป็นองค์ปู่ด้านในจะเป็นองค์ปู่กระเป๋าปู่ด้านในจะเป็นองค์ปู่ไม่ใช่แหละด้านในจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะด้านหน้าจะเป็นรูปปู่เป็นกระเป๋าดูดซับนะคะเป็นกระเป๋าดูดซับใครอยากได้กระเป๋าทำพิธีปลุกเสกมาแล้วนะคะเป็นกระเป๋าดูดซับนะคะที่เราทำเป็นทรงนี้เพราะกระเป๋าทรงนี้เนี่ยตามหลักฮวงจุ้ยแล้วเป็นทรงกระเป๋าที่เงินไหลเข้าง่ายมีซิปล็อกกักเก็บเงินนะคะเรียกเงินเรียกทองเฮงเฮงปังปังนะคะใครอยากได้กระเป๋า CF 599 บาทจะส่งฟรีค่ะเหลือมี50กว่าใบนะคะมีเหลือ50กว่าใบหลุดจองเมื่อวานนะคะใครอยากได้พิมพ์ CF 599 CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดลูกค้าย้ำนะร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักไปหาลูกค้าใครที่ทักไปหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพลูกค้า CF แล้วลูกค้าต้องทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้นร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักไปนะคะใครทักไปนั่นคือมิจฉาชีพนะใครรับกระเป๋า CF 599 บาทนะคะคำหมากเปิดจอง599นะคะรับแค่100ดอกนะคะถ้าเต็มของใครแอดมินจะทักไปเพื่อทำการโอนคืนให้นะคะ กระเป๋า599 บาทจากปกติราคา 1,999 1ให้599 บาทเหลือมีแค่52ใบนะมีแค่52ใบใครจะเอา CF 599 CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดได้เลยค่ะร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าค่ะใครทักไปหาลูกค้ามิจฉาชีพค่ะ CF แล้วลูกค้าต้องทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้นนะ ขออนุญาตไปต่อที่เหรียญปู่ค่ะเหรียญปู่ด้านหน้าจะเป็นองค์ปู่ด้านในเป็นคาถาในการบูชาลูกค้าจะได้ไปพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะเหรียญปู่รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่หนึ่งเปิดให้บูชาเลยบอกเลยว่ารุ่นนี้เฮงและปังมากๆใครบูชาไปแล้วปู่ให้โชคปู่เฮงปู่ปังขนาดไหนรีวิวขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยค่ะใครอยากได้เหรียญปู่ CF 499 บาทจัดส่งฟรีค่ะเหรียญปู่409แม่หนึ่งเกิดวันพุธเหรอคะเห็นใช้แต่สีเขียว หนึ่งเกิดวันอาทิตย์ค่ะแต่ว่าปีนี้สีเฮงสีปังสีหมานคือสีเขียวนะคะปีนี้สีเขียวเป็นสีที่เฮงที่ปังที่ดีที่สุดนะคะหนึ่งก็เลย จะใช้แต่สีเขียวนะคะ เอากระเป๋าดูดซับสีทองมาให้หน่อย ใครอยากได้เหรียญปู่ 499 บาทจัดส่งฟรีนะหนึ่งเกิดวันอาทิตย์ใช่แล้วค่ะลูกค้าเก่าจะรู้ว่าหนูเกิดวันอาทิตย์นะคะหนึ่งเกิดวันอาทิตย์นะใครอยากได้เหรียญปู่ 499 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้นะคะหินถูกหวยเดี๋ยวเปิดให้ก่อนเลยค่ะลูกค้าตามหินถูกหวย หินถูกหวยค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วค่ะว่าหินถูกหวยเหมาะสำหรับคนชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงค่ะใครที่แบบว่าซื้อหวยไม่เคยถูกแทงหวยไม่เคยเข้าเลยไม่เคยมีโชคในด้านนี้เลยนะคะบนลืมล่างหน้าลืมกลับไปไปลืมกลับอะไรอย่างเงี้ยหน้าลืมหลังแนะนำให้ลูกค้าลองบูชาเป็นเส้นแรกนะคะใครอยากได้แม่หนูขอบคุณแม่นะคะหนูฝันว่าแม่มาเขียนหวยให้805หนูได้05สาธุด้วยนะคะขอบคุณนะคะ อ่ะทุกคนค่ะใครอยากได้นะคะใครอยากได้หินถูกหวย CF 299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ใครอยากได้หินถูกหวย CF 299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้อยากได้แผ่นทองติดเล็บเดี๋ยวเอามาแจกนะคะทำพิธีอยู่นะคะคนขอมาเยอะมากเดี๋ยวเอามาแจกจะไม่มีให้บูชาแต่จะแจกนะคะแต่จะแจกรอก่อนทำพิธีอยู่นะคะยังไม่ครบวันก็เลยยังเอามาแจกไม่ได้นะคะเพราะหนึ่งยังไม่ได้ของมาจากอาจารย์นะอาจารย์ทำพิธีอยู่นะคนที่อยากได้แผ่นทองติดเล็บนะคะ ปังใช่ไหมคะ ปังใช่ไหมบางคนติดปั๊บเล็บแบบทำเล็บเจลทำอะไรอย่างเงี้ยเล็บหลุดไปด้วยอะไรเงี้ยแบบบางลูกค้าบอกแม่หนูอยากได้แผ่นทองติดเล็บมากเลยขอให้หน่อยได้ไหมแบบติดเล็บติดมือนะคะ จริงๆจริงๆอะ กระเป๋าเนี่ยสีเขียวที่หนึ่งทำเป็นสีเขียวมาเพราะว่าหนึ่งอะนับถือปู่นะคะแล้วก็องค์ปู่เนี่ยหนึ่งศรัทธาแล้วก็ปู่เนี่ยเป็นสีเขียวอยู่แล้วนะคะหนึ่งก็เลยทำกระเป๋าสีเขียวมานะคะ ลูกค้าขา หินถูกหวย299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ลูกค้า CF แล้วลูกค้าทักไลน์ที่1ปักหมุดนะคะร้านหนึ่งจะไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าเลขบัญชีอยู่ด้านบนธนาคารกสิกรไทยนะคะไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าใครที่ทักไปหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพลูกค้า CF แล้วลูกค้าต้องทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้นนะเดี๋ยวเราจะไปต่อหวย CF 299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้นะคะ ต่อที่ เหรียญปู่อะเหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์ค่ะลูกค้าเหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์ใครอยากได้399 บาทจัดส่งฟรี399 บาทจัดส่งฟรีชื่อรุ่นก็บอกอยู่แล้วนะคะเป็นรุ่นมหาโภคทรัพย์นะคะเหรียญปู่จะมี2รุ่นค่ะรุ่นนี้จะทำพิธีปลุกเสกทั้งหมด99 วันนะคะส่วนรุ่นนี้จะทำพิธีปลุกเสกทั้งหมด9วันค่ะลูกค้าหนึ่งบอกเลยนะคะว่าปังมากนะคะเหรียญปู่ใครบูชาไปแล้วจะรู้ว่าปังมากๆนะคะรางวัลที่1เนี่ยเข้าเพจเราเนี่ยบ่อยมากๆนะคะ ปีที่งวดที่แล้วจุดขอหินถูกหวยออกตรงๆจ้า3223สาธุด้วยค่ะพี่เล็กขางวดหน้าอีกค่ะพี่เล็กงวดหน้าอีกค่ะงวดนี้อีกค่ะพี่เล็กงวดนี้อีกค่ะนะคะพี่เล็กขา หนึ่งบอกเลยว่าปังจริงค่ะลูกค้าบูชาไปแล้วไม่มีใครไม่ได้ค่าบูชาคืนนะคะต่อไปลูกค้าจ๋าธูปหลายคนรอธูปมากอยากได้ธูปมากไม่รอ1จุดแล้วจะไปจุดเองธูป1ชุดลูกค้าจะได้ไปทั้งหมด10ชิ้นนะคะลูกค้า10ชิ้นนี้1ทำพิธีปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วใครอยากได้10ชิ้นราคา159 บาทจัดส่งฟรีวิธีการบูชาง่ายมากดึงออกมา1อันอันไหนก็ได้แล้วบอกเลยค่ะว่าขอนอยลาวไทยอยากได้อะไรขอออมสินธกส.ว่าไปเลยค่ะนะคะ159 บาทจัดส่งฟรีค่ะลูกค้าขาใคร CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดนะร้าน1จะไม่มีแอดมินทักไปหาลูกค้าไม่มีระบบดูดไม่มีแอดมินทักหาลูกค้า CF แล้วต้องทักไลน์หาร้าน1เท่านั้นนะคะ ร้าน1จะไม่มีแอดมินทักหาลูกค้านะใคร CF แล้วต้องทักไลน์หาร้าน1เท่านั้นนะคะ1ไปไวนะลูกค้าขา1ไปต่อเลยนะคะ ธูป159 บาทจัดส่งฟรี